ก็หมดใส่วันไตก็หมดปอด วันนี้เป๋นยอดพญาวัน บัดนี้ต๋นตั๋วของป้อนั้นจักได้เรียกร้องเอา 32 ขวัญเจ้า หื้อรีบมาอย่าจ๊าเน่อเจ้า ญาติปี้น้องลูกเต้า ก็มานั่งอยู่ท่ากองหัน 32 ขวัญแม่วันเหย อย่าหายหนีไปอยู่จิ่มแม่กิ้วจ๊างดำนิลเน่อเจ้า บ่ดีว่า 32 ขวัญเจ้าไปวิงวอน อยู่ยังเก๊าไม้แก๋มหย่อมหญ้าและล้อมคา 32 ขวัญแม่วันนาม อย่าไปเมาอยู่ในป่าตี้นั้นนานา จักบอกหื้อเจ้า จักเล่าไว้หื้อขวัญนายฟัง ในป่านั้นนา ยังจักมีหาผลหลวงสไลแก่นทั้งหาสะเซ้าตกแต่กลางหาว และอากาศสายฟ้าก็จักนำมาฟาดธรณี สลอนปี๋เดือนมาไขว่ น้ำจักไหลท่วมจุมปูม ฟังเสียงก๋งธนูอินตาธิราช ท่านก็หยาดยิงลง เสียงก๋งอินตาดังกุนฟ้าผ่าดังทั่วป่าตะโตม 32 ขวัญแม่วันอย่าเมาอยู่ตี้หั้นตี้นั้น มันมีตึงเสือและหมีล่าเดินไพร สัตว์จังไรตั๋วเก่งกล้าตั๋วหยาบจ๊ามีแรง ย้อนแสวงหาเอาคนมาเกี้ยวมากาบ มีตึงตะเข็บและตะขาบตั๋วหยาบจ๊า ยาวา ในป่านั้นนา มีตึงงูสิงสาตั๋วร้ายหลาก มีตึงงูเห่าว่าปากและงูจอง มีตึงงูตับตองตั๋วเก่งกล้าตั๋วหยาบจ๊ามีแรง มีตึงงูดำและงูแดง มีตังมะแหนและสิงสูและจ๊างเสือสิงห์อาจอ้างเอาคน มีตึงลิงลมก้างเต้น เหาะเหินแล่นเล่นไปมา มีกู้สาขากิ่งไม้เป่าเปิบไขว่คว้างตั๋วลง อันนึ่งมีตั๋วแน่และกระต่ายโตยลม ลูกปลาเล่นหากิ๋น มีตึงกวางและฟาน เลยเปบโขกกองหักปุนดีกลัวควรหื ย 32 ขวัญเจ้า อันมีขวัญหัวเป๋นเก๊า ได้ยินป้อหนานเรียกร้องจุ่งมา มา อย่าไปเมาอยู่ในป่า เป๋นผู้สุนัขขาหมาในและหมาจิ้งจอกในป่านั้น มีตึงก้างวอกน้อยและนางนี มีนกหลายหมู่ ตั๋วผู้กู้ตั๋วเมีย ขันเสียงเสียมีกอง มีตึงเก๊าแก้วและเก๊าเหมยจุกเจริญ สีตู้ผูกติดอาเก๊าว่าแมวบางแบวอุราร้องไปมาเต๋มป่าไม้จ้องจ้อง หากเปิงดีกลัวควรเฮย 32 ขวัญนาเจ้าข้าจักเรียกร้องเอาขวัญเจ้าว่ามา มา มาอยู่บ้านเฮานี้นา ม่วนเล่นสุขเกษมใจ๋หลอนว่าเจ้าอยากกิ๋นจิ๊น เขาก็แล่นไปหาหลอนว่าเจ้าอยากกิ๋นป๋า เขาก็เอามาตอน เขาจักเอามาก่อนหื้อเจ้าได้กิ๋น วันละสามคาบเขาอาบน้ำหื้อเจ้าได้จื้นเจยบานขวัญอุดมเฮย แว่นฟ้าหื้อมาถะลงแผ่นผืนผ้าหากดูดี หื้อมาสูบบุหรี่และหมากเมียง สัพพะมีนีเสียงพร่ำพร้อมจุอันอัน ลูกหลานเขาเอาใส่ขันกระตำไว้ถ้า มีตึงเสื้อผ้าเครื่องงาอันเจ้าเกยทรง มีตึงแหวนธรรมมาลงวงใหญ่น้อย สุดสาสุขสอดกอยหากดูเปิง มีตึงต่อตานและลานคำจ๋ำนำไว้ถ้า มีตึงหมากเมียงและสุรา มีตังวัตถาหากตั้งไว้ถ้า มีตึงลูกส้มและของหวาน คือว่าหมากโอหมากเกี้ยง หมากเหลี่ยมสุกขาว หมากนาวสุกส้มเขียว มีตึงหมากจิ๋วและหมากหลิ่ว หมากกูดสุกเมื่อยามเดือนห้า มีฮักษาไว้ถ้าย้อมคำ มีตึงหมากม่วงคำสุกแหมเป๋นดังแก้มสาวลาม มีตังหมากตูมตาม หมากตื่นตันตอง หมากม่วงปี้น้องพญายอ ธิดาป๋อลูกใหญ่ มีตึงหมากขนุนเป๋นหนาม หมากขนัดงามเป๋นจ้อ หื้อเจ้าป้อดูต่างน้าวหยิบกิ๋นเต๊อะเน่อขวัญเอ๋ย อันว่าบ้านเฮานี้นา มันมีหลายหลาก มีตึงหมากกิ้วสุกหยาด หมากหาดสุกแดง ปุ้นดีแยงจูดาว มีตึงต้นเป๊าก็หากมาแกว่งไกวใบ ใส่ใจ๋เอ๋ย เจ้าป้ออย่าไปตุ๊กข์ยากกล้วยอ้อย หากเหลือกิ๋นโสมสลีเหย เจ้าป้อลูกหลานต้านเต้า ก็ยังตุ๊กข์โศกเศร้ากองหา ขวัญแม่วันนา อย่าไปผู้เดียวในก๋างไพรเขียวป่าไม้ 32 ขวัญแม่วัน อย่าไปเมาร้องร่ำไห้อยู่เลโลนตี้นั้นนา มันบ่เต้าเมืองคนเฮานี่นา ม่วนแต๊สะกั๋น ม่วนเหลือสองสวรรค์ฟากฟ้า ม่วนเหลือสองแหล่งลา เขาอยู่กั๋นทอนขวัญเจ้า อย่าไปรีบอวดอ้างหนีไปไก๋เน่อเจ้า 32 ขวัญเจ้า จุ่งมามา เข้ามาจมรสดอกซอม หอมกลิ่นจวนจันทน์หอมจุวันบ่แล้ว มีตึงเกศเก๊าแก้วหอมติดสินสะแหล่งแก้วเกียงพาม มีตึงดอกสะบันงาเบ่งซอยมะลิแก้วและเอ็งจันทน์ตังจ๋ำปากำปองสถานไต้หืนไต้หานเก็บถวาย มะลิลาก๋านก้อมหมู่แม่เผิ้งสอดจอมดวง มีตึงดอกกัณณิกา เกษณาเมียบต้นพร่ำพร้อมขะยอมยมบุญนาคแก้วสารภีสารเปาคำตะไหลดอกล้อม อยู่นี่ต่างๆ นานา ควรเจ้าอย่าไปลาสาละไว้หื้อลดดอกแห้งเหี่ยวหอมได้ เน่อเจ้าควรเจ้าอย่าไปอยู่ต้าน้ำแก่หมู่ปูปลา ควรเจ้าอย่าไปเมาอยู่ในอกันนิฐาฟากฟ้า ขวัญเจ้าอย่าไปเมาอยู่แหล่งหล้าอุดมดอน กรุงตี้ตี้พระสัพพัญญู เจ้าบ่ไปเกิดเมืองนั้น มันบ่ประเสริฐยิ่งกว่าเมืองเฮาแลเจ้าเหย 32 ขวัญเจ้า อย่าไปเมาอยู่ตี้ป่าไม้ตี้มันต๋ายขุย ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ตี้ผีต๋ายไหม้บ่เถิงเดือน 3 เดือนเปิ้นจักปล่อยมา เดือน 5 เปิ้นจักปล่อยไป 32 ขวัญเจ้า จุ่งมาจะใจ๋ใสจะจื้น กิ๋นข้าวก็หื้อได้ตกเถิงต๊องนา กันว่ากิ๋นป๋าก็อย่าได้ขมขิวค้อยในคอ บุญเจ้ามีหื้อเจ้าได้เกิดปีติรามเตศดูต่างสร้างกุศลหื้อเจ้าได้มาเกิดร่วมขกูล ขัตติยะเศรษฐีธรรมนะกหบดี ป้อก๊าสมแผ่นเสื้อผ้า แก้วแหวนแสนสิ่งจ๊างม้ามิ่งงัวควายอันใดก็มีบ่ไร้อิลูปาสา ต๋นตั๋วของแม่วันนั้นนา หื้อมีอายุยืนยาว 120 ขวบเข้าหันงาม หื้อมีปรารถนา ต๋ามไปตุ๊กจาติ หื้อฮู้อาจแก้เปสนาปัญหากายา คือว่าต๋นตั๋วแห่งเจ้า ก็หื้อมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนดังจ๊างป้อ เหมือนช้างนำปนหลายหมู่ หื้อมีลูกหลานแก้วกู้หลายต๋น หื้ออายุอาตันยืนยงดูต่างสร้างกุศลไปใจ๋ใจ๋ อย่าได้ขาดไปตุ๊กภาวะจาติแต๊ดีหลี สุขาเตี้ยงเต้าตี้ข้า เจิญมาเต๊อะนา 32 ขวัญเจ้า หื้อมาเหียเมื่อยามเจ๊า เจ๊า ตะวันใสส่องแจ้งดีงามเต๊อะเน่อขวัญเอ๋ย จะหยิบสลับเข้าไปก่อน